สวัสดีค่ะ Good Morning ยามเช้านะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเกลนะคะ แล้วก็เกม FC Mobile เกมฟุตบอลระดับโลกนะคะ ก็พอดีเพชรก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็นึกอยากจะสุ่มอะไรที่ไม่เคยสุ่มนะคะ นึกอยากสุ่มนะคะ เกลเห็นแล้ว เป็นแพ็ค TOTS ขนาดยักษ์ C นะคะ 100ถึง109 นะคะ ใช้ 12,000 เพชรนะคะ ซึ่งเกลอยากสุ่มมากๆ เพราะว่าไม่เคยสุ่มเลยสักครั้งนะคะ เคยสุ่มแต่ 15,000 เพชร แล้วก็ 22,500 เพชรนะคะ แต่ 12,000 ไม่เคยสุ่มนะคะ รู้สึกว่าจะเพิ่งมาหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ โห ถ้าได้ 105 ขึ้น 106 นี่คือแจ่มเลยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่านะคะ มา กด 1 2 3 กดแล้วนะคะ ใช้ 5 แสงละกัน 1 แสงสีขาวขอบการ์ดนะคะ 2 แสงสีขาวขอบการ์ดนะคะ 3 แสง ใช้สูตร 5 แสงแล้วกันนะ 4 แสง เตรียมกดนะคะ เตรียมกดแล้ว กดเลยนะคะ 5 แสง อ้าว ได้ 101 CM นะคะ แต่น่าจะขายได้หรือเปล่า เดี๋ยวเกลไปแลกเป็นเหรียญดีกว่านะคะ อย่างนี้จะรู้สึกว่าจะได้เยอะกว่านะคะ 15 ล้านนะคะ น่าจะโอเคกว่า แล้วก็เดี๋ยวเกลอ่ะจะทำการถ่ายทอด ต้องฝึกก่อนหรือเปล่า ต้องฝึกพี่เบลลิงแฮม 109 ที่เกลได้มาเมื่อวานก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่มแรงค์พี่เบลลิงแฮมก่อนนะคะ ตอนนี้เม็ดแดง เกลจะทำให้เป็นเม็ดส้มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เกลใช้ 10 นะคะ คือเต็มที่เลยเพราะว่ามัสเคเยอะมากเลยทุกคน มัสเคยังเยอะเลย ใช้ 10 นะคะ เป็นเม็ดส้ม เดี๋ยวเกลจะเพิ่มเลยนะ ตึง เม็ดส้มเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อัด ยังไงบอกด้วยนะว่าใช้แต้ม skill อะไรบ้าง แนะนำกันมานะคะ บอกด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายทอดการฝึกก่อนนะคะ ให้กับพี่เบลลิงแฮม 24 โอเค แล้วเดี๋ยวเกลฝึกต่ออีก ให้เต็ม 30 ไปเลยนะคะ เกลไม่ซีเรียสเรื่องมัดเคนะคะ มัดเคเกลหาไม่ยากนะคะ เกล ต้องการอัดเม็ดส้มไปเลย เพราะว่า เกลอะนานๆเปลี่ยนตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่า เกลไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆนะคะ ใช้ก็ใช้ได้นานเลย ตัวนักเตะคนหนึ่งก็ใช้ได้นานนะ เกลจะสลับไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนทีเดียวยกแผง เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ มัดเค มี 92 ได้ เดี๋ยวเกลไปซื้อ นักเตะเพิ่มดีกว่า ฝึกไปเลยนะคะ เดี๋ยวเกล ซื้อเพิ่ม อันนี้ ซื้อเพิ่มสัก5ล้าน ดีไหม ซื้อเพิ่มสัก5ล้าน 5ล้านน่าจะพอ นักเตะพื้นฐานคูณ30นะคะ 5ล้านน่าจะพอนะ 30 ก็ได้1ล้านนะคะ 5ล้านก็ได้เยอะ ฝึกเพิ่ม ฝึกเพิ่ม ได้เยอะ ได้เยอะ อ้าว โดนพี่มัสเคเกลอีกแล้วนะคะ อย่าบอกนะว่าไม่พอ 5ล้านอะ 5ล้านก็ยังไม่พอนะคะ 5ล้านก็ยังไม่พอ เดี๋ยว ต้องไปซื้ออีกนิดนึง ต้องไปซื้ออีกนิดนึงนะคะ ต้องไปซื้ออีกล้านหนึ่ง น่าจะพอ น่าจะพอนะคะ 30 นักเตะ น่าจะพออยู่แหละ ลูกนี้ซื้อ6ล้านไปเลยก็จบแหละ อ้าว ไม่พอนะคะ มีพอ มีพอ อีก1ล้านน่าจะพอ งั้นเตรียมไปเลย2ล้าน เผื่อจบ ไม่งั้นไม่เต็มสักทีนะคะ เผื่อซื้อเผื่อนะคะ พอแล้ว โอเค พอนะคะ เรียบร้อยนะคะ ยังไงช่วยบอกด้วยนะคะว่า แต้ม skill อัพอะไรนะคะ ช่วยบอกด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูราคาสิ ว่าพี่เบลลิงแฮมคนนี้ ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว พออัปเกรดนะคะ ว้าว ขึ้นมาแล้วนะคะ 2,530 ล้านนะคะ ก็ราคาก็ขึ้นอัปเกรดมาแล้วเนาะ อัปเกรดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่วน คนเก่านี่ขายได้หรือเปล่า เดี๋ยวเกลเช็คก่อนนะคะ คนเก่า พี่ ซันตี้ ออกขายไม่ได้นะคะ ต้องไป แลกเปลี่ยนเลยละกัน พี่ซันนิตี้นะคะ เดี๋ยวเกลแลกเปลี่ยนไปเลยได้ 2,503 โทเค็นนะคะ ไม่ใช้งานแล้วก็ทำการแลกไปเลย โอเค เรียบร้อยนะคะ เสร็จสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยว พาเกลนะคะ เข้าโหมด เล่น เข้าโหมด challenge แล้วกันเนาะ เป็น challenge UEL ขั้นสูงละกันนะคะ เพราะว่าเกลทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว 3 แมตช์ ตอนนี้เข้าสู่รองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศนะคะ มาดูกันสิว่าเกลจะ ไปรอดไหม หรือไม่รอดนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะ จะรอดมี ก็ถ้าชนะก็ได้นักเตะของรางวัล แต่ถ้าไม่ชนะก็ไม่ได้อะไรเลย น่าจะประมาณนั้น เหมือนมาลองนักเตะคนใหม่อ่ะ นั่นแหละ พี่เบลลิงแฮมเมื่อกี้อยู่ไหนนะ อัดแล้วอยู่ไหน อยู่นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง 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 เคลียร์ทิ้งไปเลย ตอนนี้เกลก็มีเงินอยู่ 4,100 กว่าล้านนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเก็บสะสมไว้ให้สัก 6,000 ล้านนะคะ แล้วก็จะซื้อนักเตะ 6,000-7,000 ล้านไปเลย จะรอดไหมเนี่ย ยากอยู่เด้ อันนี้รอบรองนะคะ ยังยากเลย แล้วรอบชิงจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ย ครึ่งเวลาแล้วก็ยัง0-0เลย เราจะรอดไหมเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวมีโอกาส อ้าว ยิงไม่โดน ซะงั้น อ้าว เรียบร้อยนะคะ พี่ฮามซิก เข้าแล้วเย่เย่ อันนี้ รอบรองชิงชนะเลิศของ UEL หรือเปล่า เรียบร้อย 1-0 นะคะ รอบรองนะคะ มีโอกาสชนะอยู่นะ เผื่อจะได้ของได้นักเตะ แบบคนอื่นเขา อุ่นใจแล้วได้ 1-0 นะคะ อุ่นใจแล้ว ตอนนี้ อ้าว เข้าแล้วนะคะ เรียบร้อย ลูกที่2เข้าแล้วนะคะ รอบชิงชนะเลิศ ในโหมด Challenge UEL ใช่ปะ 2-0 อุ่นใจ ปลอดภัยแล้ว 2-0 แล้ว ไปไปไป เอ้า เรียบร้อยนะคะ รองชนะเลิศชนะแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไป รอบชิงชนะเลิศ อันนี้กองกลางโบนัสสะสมนะคะ มาลุ้นกันดีกว่าว่า จะชนะหรือเปล่า ถ้าถอนตัวก็คือ อดนะคะ อดนักเตะนะคะ รอบชิงชนะเลิศ เลิศ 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 ต้องทำให้ดี โหมดชิงชนะเลิศต้องยากสุดๆแน่ๆ โอ้ย โอ้ย เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดเลย อุ้ย เกลจะต้องทำให้ได้สิ รอบชิง อย่านะ อย่านะ ไม่นะ ไม่ ไม่นะ ไม่ ว้าย ทางนู้นเราเข้าไปแล้วอะ อดแน่เลย อดแน่เลย อยากจะร้องไห้ อดแน่เลย เราต้องเข้าอีกลูก เราต้องเข้าเสมอกันให้ได้ ว้าย เข้าไปแล้ว2ลูกนะคะ แพ้แน่นอน สบายใจได้ แพ้แน่นอน แพ้แน่นอนเลย อดแล้ว รางวัลของเกล ยากเกิน ไม่เข้าอีกนะคะ ซะงั้น ยากเหลือเกิน อดแล้วรางวัล อดแล้ว โคตรยากเลยอะ ยากมากมาก มาอีกแล้ว ทำไมบอทยากขนาดนี้ล่ะ บอทยากเกิน รางวัล อด อดเลยจ้า โอ้โห ยากเกิน ไม่มีโอกาสยิงเลยอะ สักลูกหนึ่งยังยิงไม่เข้าเลยอะ ยากจัดอะ <laughs> ตลกอะ ยังไงก็แพ้นะคะ ยิงไม่เข้าสักลูก จบกัน จบกันนะคะ ของรางวัลที่สะสมมา อด อ้าว <sighs> แพ้นะคะ รอบชิงนะคะ แพ้ ไม่ลองนะคะ พอลองยังไงก็แพ้อีกรอบหนึ่งแพ้ เกลถอนตัวเลยแล้วกันนะคะ ดูซิได้อะไรบ้าง ได้เพชร 1,700 ว้าว ดีได้มัดเคนะคะทุกคน โอเคก็ยังดีได้มัสเคมาหนึ่งได้เพชรมา 1,700 นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้พอละค่ะ เครียดค่ะ ร้องไห้ <laughs> แพ้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บุยบุย